รายงานผลการดำเนินงานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ไตรมาสที่ 1 นายวราวุฒิ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มอบนโยบายการบริหารกระทรวงพม. พม.พอใจ ให้ทุกวัยพึงใจในพม.เพื่อให้กระทรวงพม.เป็นผู้นำและเป็นที่พึ่งของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ในการเข้าถึงโอกาสและการคุ้มครองทางสังคม ที่จะนำไปสู่หลักประกันและความมั่นคงในชีวิต นโยบายเด็กแรกเกิดและเด็กเล็ก โดยมีผู้ลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น 38,890 คน ได้รับสิทธิ์จำนวน 26,249 คน เป็นเงินจำนวน 15,432,000 บาท และได้ให้นักสังคมสงเคราะห์ติดตามเด็กที่มีอายุครบ 6 ปี ที่อยู่ในครัวเรือนเปราะบาง ซึ่งมีเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น 4,680 คน และได้ดำเนินการแล้ว 438 คน เพื่อให้คำปรึกษา แนะนำในการเข้าถึงสิทธิด้านต่างๆ ตลอดทั้งการวางแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและครอบครัว เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นโยบายเด็กและเยาวชน ได้ลงติดตามเยี่ยมบ้าน เพื่อให้การช่วยเหลือต่อเนื่องแก่ครอบครัวอุปถัมภ์เดือนละ 2,000 บาท จำนวน 3 เดือน จำนวน 37 ครอบครัว เป็นเงิน 222,000 บาท ให้การช่วยเหลือเด็กในครอบครัวยากจน จำนวน 38 คน เป็นเงิน 305,000 บาท การจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม เพื่อให้เด็กมีครอบครัวทดแทนที่สมบูรณ์ ยื่นเรื่องจำนวน 14 ราย จดทะเบียน 3 ราย และอยู่ระหว่างเข้าประชุมคณะอนุกรรมการ 2 ราย และได้ให้การช่วยเหลือเด็กที่ถูกกระทำความรุนแรงจากบุคคลในครอบครัวจำนวนทั้งสิ้น 1 ราย นโยบายคนทำงานสำหรับวัยทำงาน จากเป้าหมายครัวเรือนเปราะบาง ที่ตกเกณฑ์ในมิติความเป็นอยู่ รวมจำนวนทั้งสิ้น 5,159 คน ในปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ได้ให้การซ่อมแซมที่อยู่อาศัยไปแล้ว 577 คน โดยเป็นคนพิการ 45 คน ผู้สูงอายุ 46 คน ผู้มีรายได้น้อย 486 คน และเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ได้มีการประชุมถอดบทเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อหาแนวทางขับเคลื่อนงาน สานต่อให้เกิดความยั่งยืน ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านคนพิการจำนวน 41 ราย และผู้สูงอายุจำนวน 111 ราย เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือ ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ให้กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป จัดกิจกรรมรณรงค์ยุติความรุนแรง เพื่อสร้างความตระหนักแก่สังคม ในการร่วมกันป้องกันปัญหาความรุนแรงที่จะเกิดต่อเด็กและสตรีในครอบครัว รวมไปถึงความรุนแรงในสังคมทุกรูปแบบ เช่น ความรุนแรงในโรงเรียน โดยได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น 151 คน นโยบายผู้สูงอายุ สนับสนุนเงินกู้ยืมเพื่อการประกอบอาชีพผู้สูงอายุจำนวน 100 ราย และให้ความรู้ด้านสิทธิ สวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุในโรงเรียนผู้สูงอายุจำนวน 2,000 คน นโยบายคนพิการและคนไร้ที่พึ่ง ประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจำนวน 1 ครั้ง เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือเงินทุนประกอบอาชีพคนพิการจำนวน 18 คน สนับสนุนโครงการให้แก่คนพิการจำนวน 3 โครงการ โดยคนพิการได้รับประโยชน์จำนวน 1,242 คน นำส่งคนพิการขาดผู้ดูแลเข้ารับการสงเคราะห์ในสถานสงเคราะห์จำนวน 2 ราย นำส่งคนพิการเพื่อฝึกอาชีพจำนวน 1 ราย และส่งคนพิการกลับภูมิลำเนาเดิมจำนวน 1 ราย รวมทั้งได้เข้าร่วมการจัดระเบียบคนไร้ที่พึ่งและคนขอทาน นโยบายการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน หรือข้อร้องเรียนของประชาชน ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ร้องเรียนของประชาชน ผ่านช่องทางต่างๆ จำนวน 259 เรื่อง โดยได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว 100% ซึ่งประเด็นปัญหาส่วนใหญ่ประกอบด้วย ปัญหาด้านการมีรายได้น้อย 245 ราย รองลงมาคือปัญหาที่อยู่อาศัย 10 ราย และปัญหาความรุนแรงในครอบครัว 4 ราย โดยนักสังคมสงเคราะห์ได้ประสานเครือข่าย ลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน เพื่อเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ และวางแผนการช่วยเหลือ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม พม.กระบี่จัดกิจกรรมสร้างสุขให้กับบุคลากรในหน่วยงาน พม.กระบี่ ผ่านโครงการ Happy Workplace เพื่อส่งเสริมความรัก ความสามัคคี เสริมสร้างความผูกพันของบุคลากร ช่วยให้การทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขมากขึ้น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่ มุ่งหวังเป็นผู้นำและที่พึ่งของประชาชน เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงโอกาสและการคุ้มครองทางสังคม นำไปสู่หลักประกันสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ดังนโยบาย พม.พอใจ ให้ทุกวัยพึงใจในพม.